ครับสวัสดีครับ ผมจิมมี่นะครับ เป็นสมาชิก CFC คู่สมรสเพื่อพระคริสต์ วันนี้อยากจะขอแบ่งปันในเรื่องของคำสัญญาบทที่2ซึ่งเราใช้ใน CFC ก็คือคำภาวนาและการลำพึงพระคัมภีร์ เป็นอุปกรณ์สำคัญในชีวิตภายในในชีวิตจิตใจในความเชื่อที่เรามีอยู่ต่อองค์พระคริสต์ นักบุญเปาโล ใน1โครินธ์บทที่12ข้อ3นะครับ ได้เขียนไว้ว่า ขอเรียนเชิญอาจารย์อ่านนิดนึง
ข้าพเจ้าขอยืนยันให้ท่านรู้ว่า ไม่มีผู้ใดพูดโดยพระจิตเจ้าทรงดลใจว่าพระเยซูจงถูกสาปแช่ง แต่หากพระจิตเจ้ามิได้ทรงดลใจ ก็ไม่มีผู้ใดพูดได้ว่าพระเยซูคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
ขอบคุณครับอาจารย์ ครับ นักบุญเปาโลอยากจะสอนเราว่า พระจิตเจ้าตั้งหาก เป็นผู้ริเริ่ม เป็นผู้ดลใจและเป็นผู้สอนให้เรารู้จักภาวนา เราไม่ได้นึกเราไม่ได้รู้สึกหรือเราไม่ได้คิดอยากจะภาวนา แต่องค์พระจิตเจ้าเป็นผู้ดลใจ และเป็นผู้ริเริ่ม ให้เราติดต่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า คำภาวนานั้น มันก็ไม่ใช่ยากนะครับแต่เราจะมีอุปสรรคมากมาย โดยเฉพาะในเรื่องที่ว่า เราเข้าใจผิดในเรื่องของคำภาวนา ความเชื่อนั้นที่เรามีอยู่นั้น เริ่มต้นจากความผูกพัน และความผูกพันนั้นมาจากความรัก เป็นความรักที่มาจากพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าตั้งแต่ปฐมกาล ตั้งแต่สวนอีเดน ต่อด้วยอับราฮัม ยาโคบ กษัตริย์ดาวิดนะครับโนอาห์เอ๋ย แล้วประกาศกต่างๆที่พูดถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า และความผูกพันนั้น เป็นถาวรตลอดนิรันดร และไม่เปลี่ยนแปลง เพราะพระเจ้า ไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ เพราะฉะนั้นความผูกพันนั้น เราก็ต้องระลึกถึงเสมอ เหมือนที่ชาวยิวมีความเชื่อว่าความรอดนั้นมาจากอพยพออกจากอียิปต์ในการเป็นทาส องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ช่วยให้รอดโดยเลิกในการเป็นทาสอาศัยโมเสสนะครับ ให้ออกจากอียิปต์ ว่าอิสระ เพราะพระเจ้า เอ็นดูรักและทรงห่วงใยชาวอิสราเอล และการระลึกถึงนั้นเช่นเดียวกัน คริสตชนเราก็ต้องระลึกถึง กลับคืนชีพขององค์พระคริสต์ในวันปัสกา นะครับและการระลึกถึงนั้นมันก็เป็นมาจากความผูกพันเช่นเดียวกันที่เรามีต่อองค์พระเจ้านะครับ และตลอดเวลาเราก็ต้องฟื้นฟู ในความเชื่อนี้ในการระลึกถึงนี้ โดยอาศัยมิสานะครับ ในตรงนี้การภาวนานั้น มาจากความผูกพัน มาจากการดลใจขององค์พระจิตเจ้าในตัวเรา ซึ่งได้รับ ในศีลลังบาตและศีลกำลัง แต่เราจะพูดว่า ไม่เคยมีเวลา ยาก เราไม่เหมาะไม่สม เราไม่รู้จะพูดอะไร หรือ ไปวัดมาแล้วจะสวดอะไรอีกนะครับเรามีอุปสรรคมากมายมีข้ออ้างนานาประการ ที่เราไม่สามารถสวดภาวนาอย่างจริงอย่างจัง โดยมาจากความผูกพันตอบสนองความรักของพระเจ้า ความคิดความรู้สึกนี้เพราะเราเข้าใจผิด การภาวนานั้นมันเป็นสิ่งที่พูดไม่ใช่นะครับ คำภาวนานั้นเป็นความผูกพันที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เราระลึกถึงสมัยเราหนุ่มสาว มาจีบแฟน นะสมัยนู้นไม่มีมือถือ นะครับเราอยากจะติดต่อไม่เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดี นะครับเราต้องหาเวลาเราก็ต้องจัดเวลาเราก็ต้องพยายามที่จะติดต่อแฟนให้ได้ ถึงแม้ว่าไม่เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดีนะครับ คำภาวนากันเช่นเดียวกัน ความผูกพันความรักนั้นทำให้เราดึงทำให้ดึงจิตใจของเราที่อยากจะติดต่อนะครับ และการติดต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นไม่ใช่เพื่อขอ อย่างเดียว แต่ต้องอาศัยความผูกพันคำภาวนานั้น เพื่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงความผูกพันนั้นให้เติบโตเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นการภาวนานั้นเป็นอุปกรณ์สำคัญ ในเรื่องของ ความผูกพันและการเจริญชีวิต อุปสรรคอีกอันหนึ่งนะตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเวลาเราสวดรูปประคำเนาะ เราอย่าบ่นว่า น่าเบื่อ เนาะน่าเบื่อในเพราะว่ามันซ้ำไปซ้ำมาไม่ได้รู้สึกอะไรดีขึ้นหรืออะไรต่ออะไรนะครับ แต่เราไม่รู้ว่า รูปประคำนี้ เวลาเราไม่รู้จะภาวนาอะไร เวลาเราไม่รู้จะพูดอะไร เป็นอุปกรณ์ยิ่งใหญ่ สำคัญในความผูกพันที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุฉะนั้น ข้อที่หนึ่งที่เราก็ต้องนึกถึงก็คือว่า เราก็ต้องตั้งใจที่จะจัดเวลา ถ้าเราจะหาเวลาเราจะหาไม่ได้ครับเพราะอย่างอื่นสำคัญ มีความรู้สึกมีความหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดว่าสำคัญในชีวิตประจำวัน การทำงานมาหากินการดูแลลูกหลานการดูอะไรอะไรต่ออะไรเนี่ย หัวสมองของเราเนี่ยมันเต็มด้วยปัญหาอุปสรรคปัญหาแต่ละวันแต่ละเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะคิดพระเจ้าโอกาสที่เราจะรู้จักภาวนามันน้อยเหลือเกิน เพราะว่าสิ่งที่ดึงจิตใจของเราไปทางอื่น มีเยอะ เสียงอิกทึกของโลกที่ให้เรามาสนใจมันก็เยอะๆ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราก็ต้องตั้งใจจัดเวลา นะครับถ้าเราจัดเวลาในตอนเย็นหลังอาหารมื้อเย็น อะไรเกิดขึ้น ดูละคร นะครับดูข่าวดูละคร ลองคิดดูพี่น้อง เราใช้เวลา2 ชั่วโมงทุกคืน มาดูละคร สนุก ยอมรับว่าสนุก เราใช้เวลาคุยกับพระเจ้ากี่นาทีนะครับในแต่ละวันแต่ละคืน1 ชั่วโมงหนึ่งไหม10 นาทีไหม5 นาทีไหมครับ ให้เราพิจารณาโดยตัวเราเองนะครับ ที่เราไม่ได้จัดเวลา ชาวยิว ก่อนนอน จะภาวนาในเรื่องเรียกว่าเชมายิอิสราเอล อิสราเอลเอ๋ย จงหยุดนิ่ง นะครับ ให้รู้ไว้ว่า พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับอยู่ในสดุดีบทที่46ข้อ10เป็นสิ่งที่เราก็ต้องตระหนัก และคิดถึง พระเจ้าไม่เคยลืมเรา เราลืมพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้ หลายครั้งที่เราลืมพระองค์ ถ้าเราไม่เดือดร้อนถ้าเราไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตเราก็ไม่คิดถึงพระเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเหตุการณ์วิกฤตของโควิด -19 เนี่ย คนที่กลับมาหาพระองค์นี้มีเยอะมากมาย และถึงแม้ว่าเราไม่มีมิซา เราเปิดร่วมมิซาในโทรทัศน์ได้ในออนไลน์ได้นะครับ คนที่ไม่เคยมีโอกาสไปมิซาทุกวัน ปรากฏว่ามีมิซาได้ทุกวันเวลานี้ จิมมี่ใช้บทสดุดีสั้นๆในการเริ่มต้นการภาวนา เพื่อให้ปรับหัวปรับสมองของจิมมี่ว่าเวลานี้เป็นเวลาของพระเจ้า เอาหัวสมองนั้นมาปรับตัวให้นึกถึงพระองค์ ให้นึกถึงความรักความรอดที่พระองค์ประทานให้ ให้นึกถึงประหารสถานที่พระองค์ให้ทุกวัน ให้นึกถึงความปลอดภัยในการเดินทางไปเดินทางมาเสมอ คำภาวนาที่ได้รับการตอบสนองที่มาจากพระเจ้า มีมากมาย แม้แต่พระพรที่เราไม่ได้ขอพระก็ยังให้ นะครับพี่น้องในชีวิตเราประจำวันของเราเรามีประสบการณ์มากมายในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ข้อที่สองที่เราก็ต้องนึกถึงหลังจากเวลาแล้ว ก็คือหาสถานที่ที่เงียบสงบ ปิดโทรศัพท์อะไรที่รบกวนปิดโทรทัศน์ปิดทุกอย่างนะครับ เพื่อให้เรานิ่งต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า นะครับ ขอเวลา5นาที10นาที พระองค์พระเจ้าข้า ลูกอยู่ที่นี่ ลูกอยู่ที่นี่และพระเจ้าจะดีอกดีใจ เพราะพระองค์รอคอยเรานะครับ ให้เราเปิดใจ ให้ ยอมรับ การดลใจของพระจิต ให้นมัสการสรรเสริญพระโดยบทสดุดี ให้เราคิดถึง พระเจ้าโดยผ่านทางพระจิต เพราะพระเยซูได้ตรัสว่าพระองค์อยากกลับขึ้นไปหาองค์พระบิดาแต่ไม่ทิ้งเราเป็นเด็กกำพร้า พระองค์จะส่งพระผู้ช่วยอีกองค์หนึ่ง องค์พระจิตเจ้าเพื่อช่วยเรา นะครับ เอาทุกสิ่งทุกอย่าง ความกังวลความ ปัญหาอุปสรรคที่เรากังวลนั้นและได้พบในชีวิตประจำวันแต่ละวันอาชีพการงานลูกหลานป่วยภรรยา น้อยใจภรรยามีปัญหา อะไรทุกอย่างทั้งหมดนั้นก็ให้ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าจัดการ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะเหี่ยวแห้ง การภาวนาไม่มีคำตอบ บางครั้งเราคิดว่าพระเจ้าหายไปไหน ในโควิด-19 นี้พระเจ้ายังอยู่หรือเปล่า พระองค์ยังคำภาวนาฟังคำภาวนาของเราหรือเปล่า และทุกวันที่เรามีปัญหาในการฟังในการหยุดนิ่ง ขอให้เรานิ่งและเงียบสงบ เพราะพระองค์ ต้องการมาคุยกับเรา บทสดุดีนั้น สอนให้เราสรรเสริญพระเจ้า ขอโทษพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านมัสการพระองค์ และวอนขอ ในความทุกข์ที่เราประสบอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระองค์รับรู้แล้ว พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนที่เราจะอ้าปากพระองค์ก็รู้แล้วเราจะพูดอะไร ไม่สำคัญที่เราพูดสั้นพูดน้อยพูดมากพูดยาว สำคัญในความผูกพันที่เราตั้งอกตั้งใจที่ยกจิตใจไปหาพระ ข้อที่สองที่สำคัญ ที่เราต้องนึก และภาวนา ก็คือ ลำพึงในพระวาจาของพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์นะครับ เชิญอาจารย์ครับอีกครั้งหนึ่ง
พระวาจาของพระเจ้า เป็นพระวาจาที่มีชีวิตและบังเกิดผล คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุเข้าไปถึงจุดที่วิญญาณและจิตใจแยกจากกัน ถึงเส้นเอ็นและไขกระดูก วินิจฉัยความรู้สึกนึกคิดภายในใจได้ จึงไม่มีสรรพสิ่งใดๆ ซ่อนเร้นไว้เฉพาะพระพักตร์ แต่ทุกสิ่งเปิดเผยอย่างชัดเจนต่อสายพระเนตรของพระผู้ซึ่งเราจะต้องถูกถวายรายงาน
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ พระคัมภีร์พระวาจานั้น เป็นพระวาจาของพระเจ้า พระจิตได้ดลใจผู้เขียน และ เราไม่สามารถอ่านพระคัมภีร์โดยไม่ภาวนา เพราะเราก็ต้องเข้าใจ ในสิ่งพระจิตต้องการสื่อให้เราฟัง ในทิศทางของชีวิตประจำวัน เราจะดูข่าว ไม่ว่าในโทรทัศน์ไม่ว่าอ่านหนังสือพิมพ์ ไม่มีใครข่าวดีเท่าไหร่นัก เพราะข่าวร้ายขายหนังสือได้ ข่าวร้าย มันก็เป็นสิ่งที่ชอบคุย โดยเฉพาะในเรื่องของโซเชียลมีเดีย ข่าวดีไม่ค่อยคุยนะครับยากน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นหัวสมองเราแต่ละวันแต่ละเช้าแต่ละเย็นนะครับ เต็มไปด้วยขยะของโลก จำเป็นต้องเอาคำภาวนาล้างออก และเอาพระวาจาของพระเจ้าใส่เข้ามา เพื่อมาเป็นทิศทางของชีวิตประจำวัน ถ้าเราเอาข่าวร้ายมาเป็นทิศทางนะครับ ชีวิตจะเป็นยังไง ในแต่ละวัน เราจะก้าวหน้าไปทางไหนนะครับมีแต่ข่าวร้ายในหัวมีแต่ขยะของโลกในหัว ขอให้ข่าวดีเข้ามาในหัวและลงมาในจิตใจเพื่อมาเป็นทิศทางของชีวิตประจำวันนะครับ เราภาวนาโดยไม่อ่านพระคัมภีร์ได้ แต่เราอ่านพระคัมภีร์โดยไม่ได้ภาวนาไม่ได้ ต้องไปกันครับไปพร้อมกัน เพื่อให้เราเข้าใจในสิ่งที่พระจิตดลใจผู้เขียน และผู้อ่านเรา จะได้เข้าใจในสิ่งที่พระองค์ต้องการสื่อกับเราในวันนั้น หลายครั้งผมอ่านพระคัมภีร์บางครั้ง ไม่เข้าเรื่อง ไม่ตรงกับชีวิต ที่ผมยังดำเนินกันอยู่ แต่บางครั้ง 2-3 วันผ่าน จะมีพี่น้องจะมาโทรมาถาม คุณจิมมี่มีปัญหาอย่างนี้ และคำตอบ อยู่ในพระวาจาที่ผมอ่าน3 วันที่แล้ว2 วันที่แล้ว ผมไม่ต้องคิดตอบได้เลย นะครับ พระจิตดลใจให้ผมอ่านถึงแม้ว่าไม่ตรงกับชีวิตผม แต่ตรงกับชีวิตเขา ก็มีประโยชน์นะครับตลอดเวลาพระวาจาของพระเจ้ามีประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้นพระเยซูได้ตรัสว่า มนุษย์นั้นมีชีวิตไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ขนมปัง แต่จากพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องเราก็ต้องหยัดเวลา ยากที่สุดก็คือ5 นาทีแรก เพราะอะไร เพราะว่าจิตใจของเราโดยธรรมชาติไม่ได้ผูกพันกับพระเจ้านัก สิ่งแรกที่เราคิดตลอดเวลาสิ่งแรกที่เรารู้สึกตลอดเวลาเรากลัวพระเจ้า เราไม่ได้ยำเกรงกลัวนะครับเรากลัว เรากลัวตกปีปักษา เรากลัวอย่างงู้นเรากลัวในสิ่งที่ไม่รู้ ในกลัวในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่เข้าใจไม่เห็น เพราะฉะนั้นเอาความกลัวนั้นมาปรับเปลี่ยนให้นึกถึงความรักของพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ตลอดนิรันดร เราไม่มีความรู้สึกความเข้าใจของตลอดนิรันดรนะครับแต่ให้เรานึกถึงตลอดเวลา พระเจ้ารักอิสราเอลเช่นใด พระองค์รักพระศาสนาจักรเช่นนั้น และพระองค์ รักเราเช่นเดียวกัน เพราะเราเป็นลูกหลานขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอบคุณครับ